เฮ้ยเว็บนี้น่าลองน่าเชื่อถือน่าจะได้เงินจริงลองเล่นดีกว่า yes ของแท้ว่ะได้เว้ยผมเพิ่มดีกว่าไปได้เงินเยอะขึ้น
เฮ้ยลงเพิ่มอะไรอ่ะเรียนก็ไม่เรียน
นี่ไงเว็บนี้ไม่ได้จริงเว้ย
ฮะมันคือเว็บอะไรอ่ะ
เว็บนี้ลองดูดินี่เราได้มา
จริงป่ะน่าลองว่ะไหนขอลองบ้าง
เอาเลยลอง100ก่อนดิ
โอเคเว้ย ได้จริงว่ะ
เห็นไหมลองเพิ่มอีกดี
แน่นอนเลยเว้ยได้ขนาดนี้ขอบคุณนะที่แนะนำอะไรดีๆให้
เฮ้ยยินดีเพื่อน
ลงเพิ่มอีกเท่าไหร่ดี
อีก1,000เลยเพื่อน
ได้ดี เฮ้ยได้อีกแล้วว่ะลงหมดเลยละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆก็ได้ไม่เหลือไว้เลยเหรอ
ก็เผื่อได้เยอะๆไง เฮ้ยเดี๋ยวนะเงินเรา
เกิดอะไรขึ้นวะ
เว็บมันโกงป่ะลงไป5,000ได้แค่2,000ขาดทุนจัด
เรียนก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อย
จริง การบ้านก็เยอะ มหาลัยก็ต้องเตรียมเข้าอีก
ใช่ไหม เยอะแยะ
อืม เฮ้ยแกสองนั้นเขาทำอะไรกันอ่ะ
อุ้ย น่าดูเครียดๆอ่ะ
ใช่ไหมลองไปถามกันดูไหม
นี่เป็นไรกันอ่ะ เห็นนั่งเครียดมาทั้งคาบแล้ว
ป่าไม่จะเป็นอะไร เอาไงดีไม่มีเงินไปสมัครสอบแล้วไม่น่าลงไปหมดเลย
รออะไรอ่ะ
เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
ก็เห็นนั่งอยู่คนเดียวเป็นไรอ่ะ
ไม่มีเงินไปสมัครสอบไปดิ
อ้าวทำไมล่ะขอลองขอพ่อแม่ไหม
แล้วเอาเงินไปเล่นพนันหมดแล้วอ่ะ
ฮะที่เครียดกันคือเรื่องนี้เหรอ
ใช่
ลองขอพ่อแม่ดูอาจจะให้ก็ได้
จะลองแล้วกันนะ
แล้วก็ ช่วงนี้อ่านหนังสือสอบเลยนะมหาลัยก็สำคัญมาก
อืมเข้าใจแล้วขอบคุณที่เตือนนะ
ภูมิเป็นไงบ้าง
เครียดว่ะพ่อกับแม่เขาไม่เข้าใจเขาไม่ให้อ่ะ
เราก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันนะเราก็ไม่ค่อยมีเงินเหมือนกันน่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกู้เอาแล้วกัน
นี่มันจะวุ่นวายไปกันใหญ่แล้วนะ
ก็มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
คิดดีๆก่อนนะ
ทำไงดี กู้เงินที่ไหนดีเนี่ย อ๋อที่นี่แล้วกันเอาเงินไปจ่ายก่อนแล้วค่อยคิด สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ คุณต้องการอะไรคะ
อ่ะต้องการใช้เงิน2,500 บาทครับ
ดอกเบี้ยร้อยละ20นะ
โอเคครับ
เป็นไงบ้างสอบติดกันไหม
เราติดแล้วล่ะ
เฮ้ย
แล้วเพลงติดอย่าง
ติดแล้ว
เรามีหน่าคนนี้ติดแน่ๆเลยใช่ไหม
อุ้ยรู้ได้ไงเนี่ยติดจัง
อ้าวสวัสดีเฟรมแล้วเฟรมสอบติดยัง
สอบติดสิผมมากนะ
นี่จะคืนเงินได้หรือยัง ผ่านมาหลายวันแล้ว
ผมยังไม่มีเงินเลยอะครับเดี๋ยวจะรีบหาให้นะครับ
ไม่ได้ ต้องวันนี้
อ่ะผมยังไม่มีเงินอะครับ
โอเค งั้นก็เจอกัน